สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยที่ Chubby Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ตามหัวคลิปเลยนะคะ คือเราจะมารีวิวลิปคอลเลกชันใหม่ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ซึ่งตัวหมวยเองอะค่ะ จะซื้อน้องเข้ามาทั้งหมด ห้า สีนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสีเขาเป็นยังไง ไปชมในคลิปกันเลย ค่ะ ในส่วนของตัวลิปที่หมวยซื้อมานะคะ จะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ก็คือจะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า เบอร์สิบ แล้วก็เบอร์สิบสองนะคะ ซึ่งจะเป็นโทนที่สามารถทาได้ทุกวัน แล้วก็สามารถทาไปงานหรือ adapt เข้ากับสีต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปสวอตดูสีกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของสีนะคะ หมวยได้มีการสวอตไว้ที่แขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเบอร์แรกจะเป็นสีแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า แล้วก็อีกเบอร์ เบอร์สิบ แล้วก็เบอร์สิบสองนะคะ ซึ่งสามสีแรกเนี่ย เป็นโทนสีที่สามารถทาได้ทุกวันนะคะ แน่นอนนะคะ ส่วนสองสี อ่า ส่วนสีนี้นะคะสำหรับเบอร์สิบเนี่ย ก็คือแต่งหน้าสายฝอได้แบบค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ตัวสีแดงเราสามารถเอา adapt ใส่กับเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม หรือเบอร์ อ่า เบอร์สิบก็ได้นะคะ ซึ่งลิปรุ่นนี้ค่ะ เป็นลิปคอลเลกชันใหม่ที่เขาเพิ่งทำออกมา เนื้อสีค่อนข้างดีเลยนะคะ ในส่วนตัวนะ คือปกติอะค่ะ คือหมวยอาจจะเป็นคนที่ซื้อของ โฟร์ ยู ทู อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอไหนที่เขาออกมา แต่เรามีความรู้สึกว่าคอเนี้ย คือทั้ง packaging ของเขานะคะ ที่ออกตัวใสๆ ลายคิ้วๆ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหมวยอะจะชอบแบบลักษณะนี้อยู่แล้ว มันออกแนวเกาอะ อย่างเช่นแบบของ ทรี ซี อี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะออกมาแนวประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกลิ่น เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ อ่อนๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างดี ไม่หนักปาก ทำไมหมวยถึง <laughs> ถึง ถึงรู้ก่อนที่จะทาใช่ไหมคะ จากที่เราสวอตตรงท้องแขนนะคะ คือมัน มันไม่ได้หนัก ไม่ได้แห้ง ไม่ได้แคลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหมวยเป็นคนชอบเนื้อสีแบบนี้ แล้วเป็นรุ่น Lip โฟร์ ยู ทู ที่หมวยซื้อเยอะที่สุดนะคะ คือประมาณ ห้า แท่งปกติ เต็มที่เลยหมวยก็ซื้อแค่ไม่เกิน สอง แท่งนะคะ ก็อาจจะซื้อตามสีแล้วก็อาจจะซื้อเนื้อณตอนนั้นที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือไม่ได้ซื้อเยอะเหมือนคอนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสวอตกันที่ปากนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นหมวยขออนุญาตลบลิปสติกออกก่อนนะคะกับตัว remover นะคะ ค่ะ อันนี้ขออภัยในความเป็นสิวแล้วก็ อ่าการลองสีเล็บนะคะ ก็คือคือหมวยจะมีสิวตรงนี้แล้วก็พื้นปากของหมวยเองจะคล้ำนิดนึงนะคะ จะคล้ำขอบด้านนอกแล้วก็ข้างในก็คือจะเป็นสีพื้นปากปกติเลยนะคะ เรามาลองที่สีแรกนะคะ จะเป็นปลอกสีชมพูแบบนี้นะคะ สีชมพูใส จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทาดูนะคะ อืมกลิ่นหอมอ่อนๆ เอาจริงนะ คือจากที่ดูตามสีอะคือเราชอบสีนี้มากที่สุด เพราะว่าสีนี้อะเป็นสีที่หมวยคิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยมากนะคะ แล้วก็น่าจะเข้ากับลุคนี้ด้วยนะคะ มันจะเป็นสีแบบน้ำตาล น้ำตาลตุ่นออกชมพูนิดๆนะคะ เป็นออกนูดด้วย เป็นโทนสี natural นะคะ ก็คือสีเนี้ยจะใกล้เคียงกับสีปากของเรานะคะ แล้วก็ เนื้อของลิปอะค่ะ ไม่หนักปากเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ตกร่องไม่แคลกเลยนะคะ ซึ่งหมวยอะมีความรู้สึกนี้ตั้งแต่ตอนที่สวอตที่ร้านแล้วนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูลิปแท่งที่สองกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นน้องเบอร์สองอ่าเบอร์ศูนย์สองนะคะ ก็ยังจะเป็นสีอ่าตัว กรอบด้านนอกใสอะค่ะ จะเป็นสีชมพูอยู่นะคะ ซึ่งสีจะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ สีนี้เลย นะคะ สีนี้เขาจะออกแนวแบบโทนชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่านานๆทีเหมือนก็ใช้ แต่ว่ามีติดไว้ก็ดีนะคะ สีนี้สวยนะคะ เป็นสีออกแนวแบบ ชมพูกุหลาบนะคะ จะเหมาะกับแบบ สาววัยใส หรือว่าน้องนักศึกษานะคะ หรือว่าคนที่ชอบแต่งโทนหวานๆนะคะ สีนี้ก็ค่อนข้างสวยและตอบโจทย์นะคะ หมวยคิดว่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยได้ใช้น้องเขา แต่พอทาไปแล้ว เขาค่อนข้างโอเคเลยอะค่ะ ก็คือแบบ ไม่หนักหน้าแล้วก็ลุคนี้ก็เข้าด้วยเหมือนกันแม้ว่าหมวยจะแต่งตาค่อนข้างเยอะแต่คือน้องสีเนี้ยก็เอาอยู่นะคะ อันเนี้ยชอบไอไลท์นะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ อ่ะต่อมานะคะ เบอร์ที่หมวยซื้อมาอีกเบอร์หนึ่งก็คือจะเป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะ สีปลอกไซส์เขาจะเปลี่ยนแล้วค่ะ จะออกโทนนูดน้ำตาลส้มๆนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้ศูนย์ห้านะคะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย หมวยค่อนข้างคาดหวังกับสีนี้เพราะว่านอกจากเบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วก็จะเป็นเบอร์นี้ที่เราค่อนข้างคาดหวังเพราะว่าเราชอบมากนะคะ อ่ะมันจะออกโทนแบบเอ่อนูส้มน้ำตาลประมาณนี้ค่ะเราเราจะชอบมากอ่ะเดี๋ยวลองทาดู ต้องบอกก่อนว่า ความคาดหวังของหมวยก็คือไม่ได้ผิดคาดพอน้องสวยมากเป็นสีที่ ตรงใจก็คืออ่ะเพื่อนๆดูนะคะ อ่ะคือสีลิปเขายังไงนะคะเวลาทาออกมาก็จะเป็นสีนั้นเลยนะคะมันจะมีอ่าลิปสติกอยู่บางบางแบรนด์บางประเภทนะคะก็คือสีตัวลิปแบบไหนเวลาทาออกมาคือมันจะแตกต่างแต่ โฟร์ ยู ทู ทำได้ดีมากนะคะสำหรับคอนี้หมวยชอบมากแต่เดี๋ยวอาจจะไปสอยเพิ่มนะคะแล้วก็คิดว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าน่าจะเป็นเบอร์ที่น่าจะได้ซื้อซ้ำนะคะอ่ะไปต่อแท่งต่อไปค่ะต่อมานะคะจะเป็นอ่าสีที่สี่ที่ซื้อมาก็คือจะเป็นเบอร์สิบนะคะตัวนี้จะออกแนวน้ำตาลนะคะซึ่งหมวยคิดว่าจะได้ใช้ในตอนที่หมวยแต่งหน้าสายฝอ นะคะหรือว่าอาจจะไปงานแฟนซีหรือแต่งหน้าตามธีมอะไรเงี้ยค่ะสีนี้ได้ใช้แน่นอนซึ่งสีน้องเขาจะออกประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็ปลอกเขาจะคล้ายๆกับตัวเบอร์ศูนย์ห้านะคะ อันนี้คือเบอร์สิบนะเห็นไหมเอ่ย อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองทาที่ปากดูนะคะ อ่า สีนี้ ค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เข้ากับลุคนี้มากนะคะ คือเราอะคาดหวังว่าเราไม่ได้คาดหวังกับเขาเยอะนะคะเนื่องจากว่าตอนที่สวอตที่แขนอะมันออกเป็นแบบ นูเป็นแบบออกโทนน้ำตาลไปเลยอะซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสีที่คิดว่าแบบจะใช้ยากนะคะคงไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่พอคือเมื่อก่อนเหมือนเป็นคนผมดำใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปเปลี่ยนสีผมมานะคะเรากลับมองว่าพอมันแต่งเป็นลุคแบบนี้ออกมาแล้วอะค่ะ คือ มันก็เข้าอะค่ะมันก็ทาได้นะคะตาน้ำตาลนะคะน้ำตาลทองนะคะปัดแก้มออกส้มโอรสนิดนึงนะคะนิดนึงแล้วก็ปัดไฮไลท์บางส่วนแล้วก็ทาปากสีเนี้ย ก็รอด นะคะ เธอ โฟร์ ยู ทู เธอจะทำลิปดีทุกสีไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวต่อไปแท่งสุดท้ายกันค่ะอ่ะแท่งสุดท้ายนะคะสีปลอกเขาจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะจะออกมาประมาณนี้จะออกแนวใสๆเลยจะเป็นเบอร์หนึ่งสองนะคะตัวนี้เขาจะออกแดงตามที่หมวยสวอตที่แขนนะคะตัวนี้หมวยตั้งใจเอาน้องเขาอะค่ะคือถ้าเป็นทาเดี่ยวคือต้องไปงานนะคะทาไปทำงานไม่ได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็จะเอาทาลูกเล่นด้านใน ก็คือบางครั้งเราอาจจะทาสีสีนี้ค่ะสองสีเนี้ย เบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าเนาะทาข้างนอกแล้วเอาตัวเบอร์สิบสองอ่ะคือทาข้างในหมวยมองว่าพอเวลาเรา blend ๆแล้วมันน่าจะสวยนะคะเดี๋ยวลองสวอตดูก่อนนะคะถ้าในตัวด้านในลิปน้องเขาจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองทาก่อนเนาะว่าเป็นยังไงหมวยจะพยายามให้คลิปมันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้นะคะเพราะว่าปกติเวลาหมวยทำอ่ะคือลิปยาวอ่าคลิปยาวมากนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งสองนะคะซึ่งน้องเขาเนี่ยก็จะออกเป็นแบบ เลือดหมูไหมเลือดหมูได้อยู่นะ ก็คือจะออกแนวต่ำๆอย่างที่หมวยบอกอะค่ะลิปสีประมาณเนี้ยเราจะเจอในพวกอ่าลิปของเกาหลีพวก ทรี ซี อี อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกเวเวตอ่าตัวทิ้นหรือตัวที่เป็นแท่งๆของตัวเอ่อ ทรี ซี อี เขาจะชอบทำสีแบบนี้นะคะอย่างที่หมวยบอกอะค่ะจริงๆถ้าเราไม่ทาเต็มปากแล้วเราทาเบลอๆน่ะหมวยคิดว่าเขาก็สวยนะคะแบบทาเดี่ยวๆได้เลยแต่ถ้าใครจะทาแบบสีเข้มแล้วก็สีอ่อนข้างนอกสีนี้ก็สวยนะคะแล้วทำให้ฟันขาวด้วยแล้วก็ทำให้หน้าเราแบบเด้งขึ้นนะคะ ซึ่ง ก็ not bad นะ ทุกสีที่เลือกมาห้าสีเนี้ยก็คือเป็น the best แล้วจริงๆอ่ะหมวยตั้งใจจะไปถอยอีกสองอ่า สีก็คือน่าจะเป็นเบอร์สามกับเบอร์สี่อันนั้นก็คือแบบอุ้ยเจ้าสาวมากสีหวานมากนะคะแต่คือตอนนั้นคือเรารีบนะคะตอนแรกเราจะซื้อมาแล้วแหละแต่ว่าเรารีบเราก็เลยแบบรีบจับมานะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันที่ท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะจากที่เราไปสวอตแล้วก็ดูสีเรียบร้อยแล้วนะคะกับตัวน้อง โฟร์ ยู ทู นะคะที่เป็นลิปคอลเลกชันใหม่นะคะเราจะเรียกเป็นน้อง โฟร์ ยู ทู ปลอกใสละกันนะคะคือหมวยต้องบอกว่าหมวยค่อนข้างประทับใจเลยคือเขาทำออกมาได้ดีมากทั้งเนื้อสีนะอ่าทั้งเนื้อลิปนะคะตัวสีแพ็กเกจก็คือแบบทุกอย่างโอเคนะคะแล้วตอนนี้ค่ะปกติราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเขาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะตอนเปิดตัวก็คือจะเหลือเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทซึ่ง save ลงมาตั้งหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งแท่งนะคะซึ่งค่อนข้างคุ้มจัดเป็นลิปที่ถูกและดีนะคะแล้วเราก็คือเป็นแฟนแฟนคลับเขาวันนั้นก็คือซื้อของ โฟร์ ยู ทู มาเยอะมากนะคะก็เพื่อนๆนะคะคนไหนที่กำลังลังเลอยู่นะคะอยากให้เข้ามาดูคลิปกันก่อนก่อนที่จะตัดสินใจในการซื้อนะคะแต่หมวยบอกเลยนะว่าถ้าเป็น โฟร์ ยู ทู อะค่ะคอลเลคชันนี้เพื่อนๆห้ามพลาดนะคะเพราะว่าคือเนื้อเขาดีนะคะเนื้อดีสีสวยจริงๆใช้ ใช้งานได้ทุกวันนะคะหรือถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจก็ไปลองที่เคาน์เตอร์ได้ค่ะที่วัตสัน EVEANDBOY นะคะหรือว่าเออเหมือนจะเจอหมวยไม่แน่ใจว่าที่บิวเทรียมมีหรือเปล่านะคะก็ลองเข้าไปดูกันค่ะส่วนวันนี้หมวยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย